การขอรับใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวประเภททั่วไป มาตรา 59 เอกสารประกอบในส่วนของคนต่างด้าว 1. แบบบต25 2. หนังสือเดินทาง 3. สำเนาหลักฐานการอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร วีซ่า 4. สำเนาหลักฐานการศึกษา 5. สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ในกรณีที่เป็นงานที่กฎหมายกำหนด 6. หนังสือรับรองการจ้างแบบบต46 7. ใบรับรองแพทย์ซึ่งรับรองว่าผู้ขอไม่มีโรคต้องห้าม 8. รูปถ่ายหน้าตรงขนาด3คูณ4เซนติเมตร ถ่ายไม่เกิน 6 เดือนจำนวน 3 รูป คุณสมบัติของคนต่างด้าวที่จะขอใบอนุญาตทำงาน 1. ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว โดยไม่ใช่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว หรือผู้เดินทางผ่าน 2. มีความรู้และความสามารถในการทำงานตามที่ขออนุญาต 3. ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต หรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือป่วยเป็นโรคต้องห้าม 4. ไม่เคยต้องโทษจำคุกในความผิดตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง เอกสารประกอบในส่วนของนายจ้าง กรณีนายจ้างเป็นบุคคลธรรมดา 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาทะเบียนพาณิชย์ 3. สำเนาเอกสารการชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของนายจ้าง หรือสำเนาการนำส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมล่าสุด กรณีนายจ้างเป็นนิติบุคคล 1. สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล 2. สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น บอจ5 เฉพาะกรณีบริษัทจำกัด 3. สำเนาทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ภพ01 4. สำเนางบการเงินปีล่าสุด 5. สำเนาแสดงรายงานภาษีเงินนิติบุคคล หรือสำเนาแบบแสดงการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมถ้ามี กรณีนายจ้างเป็นหน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยรัฐบาล สถาบันการศึกษา โรงเรียนรัฐบาล 1. หนังสือรับรองจากส่วนราชการ ซึ่งระบุชื่อคนต่างด้าว ตำแหน่งและระยะเวลาการจ้าง 2. สำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือสำเนาเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ กรณีนายจ้างเป็นโรงเรียนเอกชน 1. หนังสือแต่งตั้งให้คนต่างด้าวปฏิบัติหน้าที่ครูหรือผู้สอน 2. สำเนาใบอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียน 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ กรณีนายจ้างเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน 1. หนังสือรับรองจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งระบุชื่อคนต่างด้าว ตำแหน่งและระยะเวลาการจ้าง 2. หนังสือการจัดตั้งมหาวิทยาลัย และคำสั่งแต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนาม 3. สำเนาบัตรประชาชน หรือเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ กรณีนายจ้างเป็นมูลนิธิ สมาคม หรือองค์กร 1. หนังสือรับรองการจัดตั้งมูลนิธิ สมาคม หรือองค์กร 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ 3. หนังสือรับรองจากส่วนราชการ กรณีเป็นองค์กรเอกชนต่างประเทศ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่ที่ทำงาน